สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กรกฎในเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2567 นะครับผมเริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ที่จับได้ความจริงไพ่ใบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะมันคือไพ่ประจำตัวของราศีกรกฎ ไพ่ใบนี้คือไพ่ประจำตัวของราศีกรกฎนะ คือมันบ่งบอกถึงอดีตที่ผ่านมาได้ประมาณสัก3เดือน2เดือน1เดือนก็คืออดีตนั่นเองไม่รู้กี่เดือนแต่มันคืออดีตคร่าวๆ โดยประมาณไพ่ใบที่2คือปัจจุบันไพ่ใบที่3คืออนาคตที่ถัดจากเดือน พฤษภาคมหรือปัจจุบันจะเป็นไพ่ใบที่2หรือเดือนพฤษภาคม แล้วการทำนายผมจะทำนายพื้นดวงลงไปใน3ใบด้วยเลยรวมไปด้วยเลยใน3ใบเพื่อเป็นการเสียเวลาก็ทำนายเลย จริงๆแล้ว The Moon เนี่ยมันเป็นอะไรที่หมายถึงการหลอกลวงความเฮี้ยนอะไรพวกนี้ หลอกลวงอาจจะเรียกว่าผีหลอกก็ได้นะจริงๆแล้วมันหมายถึงความลี้ลับ The Moon มันหมายถึงความจริงบ่อน้ำมันหมายถึงความลี้ลับเนี่ยจริงๆ The Moon มันก็คือราศีกรกฎก็ได้นะจริงๆแล้ว The Moon เนี่ยมันคือพระจันทร์ผมจึงบอกว่าราศีกรกฎ ดาวมันก็คือดาวจันทร์นั่นเอง เห็นไหมว่าไพ่ตอบตรงตัวจริงๆแล้วราศีกรกฎเนี่ย ดาวจันทร์มันเป็นดาวประจำ ดาวประจำเนี่ยคือผมจะบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยมีอิทธิพลต่อราศีกรกฎมากเพราะดาวจันทร์มันคือน้ำขึ้นกับน้ำลง มีความหมายในตัวของผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยมีอิทธิพลไม่ใช่สิเขาเรียกว่าดวงจันทร์มีอิทธิพลกับผู้หญิงเยอะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเวลาที่ไอ้นั่นน่ะไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะมันจะเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์อารมณ์แปรปรวนอารมณ์งุ่นง่านอะไรพวกนั้น มันเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์ บางคนมีความเชื่อแบบนี้นะและดวงจันทร์บางคนก็เรียกว่าเป็นที่สิงสถิตของผู้วายชน มันจะมีอะไรเรื่องเกี่ยวกับลี้ลับเรื่องอะไรที่แบบมองไม่เห็นก็จึงบอกว่า ดวงจันทร์มันมีทั้งด้านสว่างและด้านมืดเวลาที่ผู้หญิงอารมณ์แบบ บจอยอ่ะ มันก็เรียกว่าด้านมืดของผู้หญิงบางทีมุมจะ งี่เง่าหรือบางทีมุมจะแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ เขาเรียกว่าด้านมืดของดวงจันทร์แต่เวลาที่บทจะดีก็ด้านสว่างของดวงจันทร์จึงบอกว่าเวลาที่คุณจะรุ่งเรืองคุณจะอะไรเนี่ยคุณต้องทำให้ผู้ชายหมายถึงผู้ชายนะต้องทำให้มีอารมณ์ดีทำให้มีอารมณ์เย็นทำให้มีอารมณ์แบบแฮปปี้แล้วชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลาย เนี่ยเห็นไหมบอกว่าหน้าพระจันทร์ตรงนี้พระจันทร์มน และอย่างหนึ่งคือพระจันทร์ที่ส่องสว่างสุขใส พระจันทร์มนหมายถึงผู้หญิงแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมผู้หญิงที่ทำหน้ามนและพระจันทร์อีกอันหนึ่งสุขสว่างแต่ตอนนี้พระจันทร์ทำหน้ามนสาดแสงส่องลงมาจริงๆแล้วใบนี้ก็คือความลี้ลับของดวงจันทร์นั่นเองนะครับผม เรามาพูดถึงพื้นดวงก่อน วันนี้พูดถึงพื้นดวงก่อน ราศีกรกฎอย่างที่เราพูดแล้วก็คือความนิ่มนวลของพระจันทร์ หรือความชั่วร้ายเขาเรียกว่าความไม่ดีของพระจันทร์ก็ได้ มันหมายถึงเซนส์ ผมพูดตรงๆนะคือเซนส์ ราศีกรกฎมีเซนส์ที่แรงมากๆ บางคนนะมีเซนส์สูงขนาดที่ว่าบางคนเฉยๆนะไม่ได้ทุกคนนะแต่ราศีกรกฎเห็นอะไรที่มันแปลกๆสัมผัสอะไรที่แปลกๆได้ แล้วบางคนถึงกับขนาดที่แบบว่ารู้เรื่องอะไรพวกนั้นเยอะ รู้เรื่องอะไรพวกนั้นอะไรก็อย่างเช่นว่า เล่นของเล่นอะไรที่มันเกี่ยวกับไสยเวทแต่พวกนี้ผมก็จะไม่พูดลึกมาก บางคนเล่นไสยเวทเล่นของบางทีเดินเข้าไปในบ้านราศีกรกฎธรรมดามากเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการวางกลไกทางฮวงจุ้ยทางบางคนหนักหน่อยก็ไสยศาสตร์เนี่ยแหละ บ้านธรรมดาดูจัดแบบเรียบๆแต่จริงๆแล้วมีเล่นสายมูหรือบางคนเนี่ยเดินไม่รู้เลยเดินเข้าไปในบ้านราศีกรกฎแต่พอเดินเข้าไปถึงห้องนอนหรือห้องพระสะดุ้ง เนี่ยแหละหรือบางคนผู้หญิงราศีกรกฎเดินเข้าไปในบ้านของใครสักคน มันก็ดูธรรมดาไปกัน10คนไม่มีใครรู้สึกอะไรแต่เขารู้สึกอยู่คนเดียวแล้วบอกเห็นนู่นเห็นนั่นเห็นนี่นั่นก็คือราศีกรกฎบางคนที่มีเซนส์แรงมากแต่บางพูดถึงกรณีที่2วันนี้รีบพูดนะ กรณีที่2คือมีเซนส์ในการที่เล่นเสี่ยงเล่น อะไรพวกเกี่ยวกับลอตโต้เรื่องแต่ลอตโต้ผมจะไม่ค่อย สนับสนุนจึงบอกว่า บางคนเสี่ยงเรื่องเกี่ยวข้องกับการเล่นหุ้นเล่น เก็งกำไรของเก่าเก็งกำไรทองเก็งกำไรอะไรพวกนั้นนะ มันมักจะแม่น ที่ก็ด้วยมันมักจะแบบว่าเขาคิดว่าไอเนี่ยเป็นขยะ ที่ตรงนี้เป็นที่รกร้าง บางทีคน ลืมไปแล้วเมินไปแล้วแต่ราศีก็บอกว่าเนี่ยแหละคือสมบัติซื้อเลย เงินเท่าไหร่ไม่รู้แต่ซื้อตรงนี้ผ่านไปไม่ต้องถึง10ปีหรอกเอาสัก5 ถึง 6ปีราคาขึ้นพรวดพรวดเหมือนกับจับหวยได้รางวัลที่1อาจจะเกินรางวัลที่1เรียกว่าแจ็คพอตเลยก็ได้เนี่ยคือราศีกรกฎ ทำขยะให้เป็นทองได้เนี่ยคือราศีกรกฎโดยใช้เซนส์เนี่ยแหละคือราศีกรกฎ ราศีกรกฎเป็นราศีที่มีเซนส์แบบนี้ที่แรงกล้ามากๆแต่บทจะไม่พอใจนี่อย่างเช่นว่าถ้าเขาไม่พอใจเนี่ยเขาสาปแช่งคนเนี่ยจึงบอกว่าบางทีปากก็ศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ต้อง จ้างหมอดูมาวางเสาเอกเสาเอิกอะไรเลยเขาก็เป็นคนที่วางเสาเอกแล้ว บางทีศักดิ์สิทธิ์ในตัวบางทีเป็นผู้หญิงที่สามารถ มีอะไรนะมีความศักดิ์สิทธิ์อะเรียกว่าสามารถไปวางพิธีวางศิลาฤกษ์ตัดริบบิ้นอะไรเนี่ยมันมีความพิเศษในตัวที่ว่า เหมือนกับผมอธิบายนะเหมือนกับว่าบางทีเขาไปตัดริบบิ้นเนี่ยที่นั่นเจริญ ที่นั่นเนี่ยขายดีผมพูดอย่างนี้กันเลยกันนะแล้วความมีเซนส์อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการที่ราศีเขาเรียกว่าจะทำให้ราศีอื่นๆเจริญหรือว่าผู้คนเจริญได้เนี่ยต้องหันมา เกรงกลัวแล้วบูชาราศีกรกฎแล้วจะดีแต่ถ้าทำให้ตัวเองเจริญได้ทำไง ง่ายๆก็คือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีบ่อยๆเพื่อเสริมให้พลังตรงนั้นมันสูงขึ้นผมเชื่อว่าราศีกรกฎเนื่องจากตัวเองศักดิ์สิทธิ์พอแล้ว ยังมีเทวดาคอยหนุนนำอีกในส่วนตัวเองส่วนหนึ่งจึงบอกว่าถ้าคุณเป็นคนเชื่อสายมูและบูชาเทวดาส่วนหนึ่งนั้นและเทวดาในตัวเองด้วยเช่นคุณจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำใจอะไรก็ได้แต่ให้มาบูชาเทวดาประจำตัวของราศีกรกฎด้วยจะยิ่งดีเทวดาอะไรผมไม่รู้นะแต่คุณต้อง หมั่นบูชาเทวดาประจำตัวด้วยผมแนะนำนะนี่เป็นข้อที่ผมแนะนำไม่ค่อยบอกใครนะ จะดี เนี่ยจึงบอกว่ามีเซนส์อะไรพวกนี้แต่ผมจะบอกว่า The Moon The Moon ในที่นี้หมายถึงเซนส์ อย่างแรกที่ผมพูดไปแล้วแต่หมายถึงว่าอดีตที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 เดือนก่อนหรือว่าอดีตที่ผ่านมาไม่นานมันคืออะไร ผมจะบอกว่าราศีกรกฎส่วนใหญ่ที่ผมพูดไปแล้วคือ มักจะชอบบนบานชอบศาลกล่าวชอบไปพูด บางทีเรื่องของการที่แบบว่า ซื้อที่ดิน ชอบแบบว่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งลี้ลับที่คุณไปบนบานเนี่ยอันนี้ผมพูดเปรยๆไว้นะ บางทีคุณก็ต้องไปแก้บนด้วย ในอดีตที่ผ่านมาและอย่างหนึ่งคือเรื่องของ อารมณ์นิ่มๆน้ำในตัว บางทีต้องระวังหน่อยในช่วงที่ผ่านๆมาเมื่อ 2-3 เดือนก่อน บางที เพราะว่าสิ่งเนี้ยที่ไพ่เดอะมูนบางทีคือสิ่งที่อยู่ในตัวของคุณ บางทีคุณต้องระวัง ที่ผ่านมาเพราะไพ่เดอะมูนถ้า เราไม่ได้ทำนายแบบ นิสัยส่วนตัวความเป็นตัวเอง มันทำนายอะไรถ้าเราทำนายดวงจรมันหมายถึงว่าไอ้ตรงนี้คือร้ายละ มันหมายถึง คุณอาจจะลืมแก้บน คุณอันนี้หนึ่งนะสองก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับว่า ความคิดมากความคิดกังวลความกลัวในใจจิตใต้สำนึกผมพูดรวมหมดเลยนะ คือจิตใต้สำนึกบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าใจคอไม่ดีรู้สึกแบบว่ากังวลรู้สึกเครียด เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าคุณทำได้ ให้คุณเนี่ยไปสวดมนต์ทำบุญไหว้พระและอุทิศให้กับ คงรู้นะ มันจะใจคอแบบตุ้มๆต่อมๆมันจะใจคอแบบไม่ค่อยดีมันจะรู้สึกกังวลกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แล้วก็อารมณ์มีน้ำผมเปรียบเทียบแบบใบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ มันก็จะมีเรื่องประเภทพวกนี้ด้วยเหมือนกันแหละ ผมจะบอกผู้ชายผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะส่วนใหญ่แล้ว ราศีกรกฎจะมีดวงเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค บ่อย แต่ว่า ถ้าคุณใช้เซนส์ บางทีคุณอาจจะไม่ต้องเสี่ยงโชคอะไรมากมายเลยแต่มันก็มีโชคเนืองๆมันจะมาจากทางนู้นทางนี้ทางนั้นแหละ ไพ่ใบที่2คือเดือนพฤษภาหรือปัจจุบัน จะบอกว่ามีโชคเข้ามา เห็นไหมว่าเขายื่นถ้วยให้ ถ้วยมาเลยนะ ถ้วยคือบางทีเป็นเรื่องรักก็ได้ เป็นเรื่องโชคก็ได้ เป็นเรื่องดีๆก็ได้ <coughs> โอ้ย เป็นเรื่องดีๆก็ได้นะครับผมแต่ว่าคุณเนี่ย ไม่พอใจ คุณไม่พอใจมันหมายถึงว่าเนี่ยเขายื่นถ้วยมาให้อ่ะ เขายื่นถ้วยมาให้ มันหมายถึงว่าเนี่ยถ้วยรองไว้3ถ้วยแล้วเห็นไหมมีถ้วยตั้ง3ถ้วยแล้วบางทีคุณอาจจะได้เงินตกเบอร์คุณอาจจะได้เงินจากที่ไหนสักที่หนึ่ง ขายที่ดินได้หรือบางทีได้โชคลาภอะไรมาจากหลายทางนะไม่ต้องมาลอตโต้อย่างเดียวหรือไม่ได้แบบว่ามาจากหุ้นอย่างเดียวแต่ตอนนี้หุ้นก็ได้ยากนะ มันอาจจะได้ทางใดทางหนึ่งที่อะไรแล้วแต่แต่คุณไม่พอใจมันหมายถึงว่าเวลาที่คุณขายอะไรบางอย่างแล้วคุณได้ทรัพย์มาได้โชคมามันไม่พอใจตัวคุณ ไม่ดีครับ วิธีแก้คือพอใจในสิ่งที่มี หรืออาจจะมีคนทำให้คุณไม่พอใจ เขาอาจจะบริการคุณดีแล้วแต่คุณไม่พอใจแบบนี้ก็ได้แสดงว่าช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ค่อยดี ไม่พอใจอีกอย่างหนึ่งหมายถึงการรู้สึกเบื่อ มันจะรู้สึกว่าไอ้นู่นก็ขัดใจนี่ก็ขัดใจไม่พอใจอ่ะ ทั้งนี้เขาก็ทำดีที่สุดกับตัวคุณแล้วแต่คุณก็จะรู้สึกไม่พอใจมันเกิดขึ้นจากอารมณ์ตรงนี้ได้ด้วยอารมณ์นิ่มๆน้ำๆพอเข้าใจไหมครับอารมณ์นิ่มๆน้ำๆมันหมายถึงอารมณ์ที่แบบว่าป่วยกายป่วยใจอารมณ์ที่แบบว่า มันก็ป่วยกายด้วยแหละ พอป่วยกายบางทีอาจจะเริ่มจากใจแล้วก็กายหรืออาจจะเริ่มจากกายแล้วก็ใจเพราะฉะนั้นเลิกป่วยกายป่วยใจแล้วก็ทำตัว fresh up แล้วก็ลุยต่อไปไม่ใช่ว่าอารมณ์นิ่มน้ำมันจะหรืออารมณ์แบบว่าลางสังหรณ์อะไรพวกนี้มันจะดีบางทีลางสังหรณ์ก็หลอกคุณได้จึงบอกว่า พลังกายก็สำคัญการออกกำลังกายการดูแลตัวเองตรงนี้ก็สำคัญนะครับผม ไพ่ใบที่3ไพ่ใบที่3หมายถึงรักษาสิทธิ์ ผมจะบอกเลยว่า บางทีหลังจากเดือน พฤษภาเนี่ย คู่แข่งเยอะ ปัญหาจุกจิกจู้จี้จะเยอะมาก มันจะมีปัญหากวนใจคุณบางทีศัตรูเยอะ คนที่มาหวังไม่ดีต่อคุณก็เยอะ ถ้า มีปัญหาแบบเนี้ยแต่ขอให้คิดไว้ก่อนในแง่ดีว่าถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยไม้เท้าที่เล็งมามันหมายถึงการงานที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะปัญหาจุกจี้จุกจิกเยอะมันหมายถึงว่ามีการงานที่เยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วย ข้อดีก็คือถ้าคนไม่เห็นค่าคุณเลยเขาไม่โจมตีคุณหรอกเขาไม่ใส่ร้ายคุณหรอกเขาไม่เป็นตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณหรอกแต่ข้อดีคือคุณอยู่ในชัยภูมิที่สูงกว่าเขาต่อให้เขามาเอาไม้เท้าไล่ตีคุณเพียงใดคุณก็อยู่ในชัยภูมิที่สูงกว่าเขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าทะลึ่งกระโดดลงไปต่ำลดเขาลดตัวไปเล่นเกมต่ำกับเขา ถ้าอย่างนี้คุณเสร็จเลยนะ บางคนเนี่ยอยู่ในชัยภูมิที่สูงกว่าแต่ดันทะลึ่งกระโดดลงไปเล่นเกมที่ต่ำเขาเช่นสมมติว่าหมาเห่า อยู่ข้างล่าง หมามันขึ้นไม่ได้แต่คุณกระโดดลงไปเห่ากัดกับหมาอันนี้ขออนุญาตพูดนะ นั่นนะคุณก็อาจจะโดนหมากัดตาย แต่ว่าเนี่ยคุณอยู่ในภูมิที่สูงกว่าคุณก็แค่เอาไม้เขี่ยๆปัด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 เดี๋ยวไม้พวกนั้นก็ กระเด็นหมดละเนี่ยแหละจึงบอกว่ามันหมายถึงอะไรได้อีกไม้เท้าอย่าลืม ความหมายของไม้เท้าเนี่ย มันคืองาน คุณต้องเปลี่ยนไม้เท้าพวกนี้ให้กลายเป็น เงิน ก็คือพวกนี้เป็นงานเป็นเงินทั้งหมดบางทีภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบมากขึ้นก็มาหาคุณครับในช่วงเดือนที่ถัดจากเดือนพฤษภาแสดงว่าดีครับเพียงแต่ว่า อารมณ์ นิ่งๆน้ำในตัวแล้วก็ระวังเรื่องของการหลอกลวงนะครับผมการหลอกลวงการที่แบบว่ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลมันจะเข้ามา เนื่องจากแต่ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าอารมณ์คุณรู้ทันได้ มันหมายถึงคุณรู้ก่อนล่วงหน้าเสมอว่าอะไรที่ไม่ดีจะมาสำหรับราศีกรกฎนะครับผมไม่ต้องคิดมาก จบไปแล้วใครต้องการดูลายมือที่สี่กับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีทาระ256นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ดูลายมือที่สี่นะครับผมและเป็นโค้ชไปในตัวด้วยแล้วมี ผมจะบอกว่าโค้ชนี่คืออะไรโค้ชศาสตร์การโค้ชมันก็คือศาสตร์การมันจะเป็นโค้ชเป็นครูอะไรพวกนั้นแหละเป็นโค้ชเป็นครูเป็นเหมือนกับโปรแกรมจิต train ให้คุณเนี่ยก้าวกระโดดในเรื่องธุรกิจการเงินการงานแล้วก็เรื่องความรักก็ด้วย น้อยคนมากในประเทศไทยนะครับที่จะมีทั้งศาสตร์การโค้ชและการดูลายมือที่ซีแล้วก็เรื่องโหงวเฮ้งปรับจูนอะไรพวกนี้ในตัวคือต่างประเทศนี่คิดกันแพงมากนะแต่ของผมคิดราคาที่ทำก็ในประเทศไทยถือว่าเป็นคนแรกๆที่มี ทั้งการดูลายมือที่ซีโงเฮงแล้วก็การโค้ชไปในตัวด้วยนะครับผมก็ ไม่รู้ว่ามีคนอื่นหรือเปล่าแต่ของผมน่าจะเป็นคนเดียวน่าจะเป็นคนแรกๆแหละผมไม่กล้าพูดหรอกว่าคนเดียวเผื่อมีคนอื่น แล้วก็การโค้ชของผมผมมีใบประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยใน พระราชินีนูปถัมภ์นะครับผมก็แล้วก็ศาสตร์ เกี่ยวกับศาสตร์การดูลายมือพี่ซีแล้วก็มีการจบจากสถาบันโหงวเฮ้งอีกแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีประกาศการจบการโค้ชถูกต้องตามกฎหมายในมูลนิธิเซ็นทะเบียน แล้วก็ กี่ด้าน NLP หรือศาสตร์การโค้ช NLP Neuro Linguistic Programming ก็ใครที่ต้องการดูกับผมก็ทัก LINE ดีท้า26มาได้ LINE ดีใต้ข้อความทางคลิปหรือ Line OA ก็ได้ Line OA นะครับผม Line OA เป็นช่องทางสำรองทักลิงก์มานะครับ ทักลิงก์มีใต้ข้อความทางคลิปอยู่แล้วก็ลิงก์เป็นช่องทางสำรองรับได้ไม่จำกัดแต่ถ้า Line OA มันจะจำกัดแต่เป็นเพื่อนกันนะครับผม Line OA ไอ้ Line ท้า26เป็นเพื่อนกันรับได้จำกัดนะครับผมแต่ถ้า Line OA รับได้ไม่จำกัดเป็นลิงก์ มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานเป็น ดูที่สำนักงานนี่คือดูส่วนตัว คือเป็นคนที่เป็นโค้ชให้กับคุณแบบยาวๆไปเลยลายมือที่ซีโงเฮงตัวเลข ชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบ VIP นะครับผมถ้าเวลาดูทางออนไลน์นี่เราจะโทร call กันนะเขาไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปดูโทร call กันก็มีอะไรก็ speakerphone โทรไลน์กันได้เลยโทร call กันก็คุยตัวตัวคุยเป็นๆโทร call กันผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปแล้วเราดูผมโทร call คุยกันเลยนะครับผม ถ้าเป็นสำนักงานก็ เห็นตัวมันเป็นแบบว่ายาวๆกันไปเลยแบบว่าลายมือซีของตัวเลข VIP นะครับผมแล้วก็แบบธรรมดาลายมือที่ซีจังหวะ1ชั่วโมงครึ่ง ที่สำนักงานเหมือนกันนะครับผมแบบมีต้องแบบที่สำนักงานลายมือมีแบบ VIP กับแบบธรรมดานะครับผม ขอ location ขอที่อยู่ขอรายละเอียดมาได้ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเพื่อกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆส่งมาเรื่อยๆก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆติดตามนะครับผม อันนี้ก็ เพื่อ เห็นว่าคลิปใครแล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกูฝากกดแชร์กดถูกใจนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ